สวัสดีค่ะพ่อสุใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องคะคลิปนี้สาวน้ำยืนกลับมาที่สวนพ่อสุดใจสายทอง บ้าน
บรรณเรื่องครับ
นาเรื่องตำบลนาเรื่องอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีได้ยินข่าวพี่น้อง <laughs> ได้ยินข่าวว่าข่าเกษตรแดงใหญ่ ถูกเหมายกสวนที่บ่พ่อ
แม่นครับ เพิ่นมาเหมาไปแล้วครับเพิ่นจ่ายเงินมา
ประมาณ จ้า
เบิดแล้วครับ
จ้าประมาณจะกอครับพ่อที่ขายไป
200ครับ
200กอ
ครับผม
ป๊าดพี่น้องคะ ลงคลิปไปเบิงมือสองมือนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
จ้าเพิ่นมาใส่เงินไปเรียบร้อย
แม่นครับ
ค่ะเหมาแล้วพี่น้อง นี่เป็นการตอกย้ำและยืนยันว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าสิเฮ็ดหยังให้มีก่อนนั่นบ่พ่อ
แม่นครับ
มีก่อนอย่าฟ้าวคิดว่า
อย่าย้านขายบ่ได้ครับให้มีก่อน
ค่ะส่วนหลายคนมีแต่จะถามว่า ปลูก
ปลูกแล้วสิขายได้บ่
บัก
ปลูกแล้วสิเอาไปขายไส
จ้า
เขาคิดแต่แนวนี้แหละครับ
จ้า แล้วพ่อตอบมื้อนั้นว่าขาย
ผมก็ว่าขายทางโทรศัพท์นี่ล่ะมันก็พอได้อยู่
จ้าแล้วพอดีพี่น้องนี่ล่ะสาวน้ำยืนมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเฮาก็เห็น
แม่นครับ
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาว่าผู้เห็นผู้อยากได้ผู้ออนซ่อนนำ
ครับผม ครับผม
ก็เลยเกิดการเหมากันเกิดขึ้น
แม่นครับ
ค่ะพี่น้องคะค่า200กกเหมาไปแล้ว200ตอนนี้แม่นบ่คะพ่อ
แม่นครับที่เหลือ
กับพ่อเหลือแน่อยู่แม่นบ่
ก็บ่หลายครับผมเอาไว้ถ้าปลูก ตอนเพิ่นมาขุดเอานี่แหละครับเหลือก็ประมาณ10กว่ากอนี่แหละครับ
ค่ะ ก็คือ จะเป็นกอน้อยยังสิบ่จักเนาะ
แม่นครับ
ให้เพิ่นเลือกเอาเลยแม่นบ่คะนี่
ให้เพิ่นเลือกเอาเลยครับ
โอ้ยพี่น้องค่ะ
ที่เหลือค่อยเป็นของผมครับ
<laughs> เหลือจังจะเอาปลูกต่อ
แม่นครับ
ค่ะปลูกต่ออีกจัก 8-9 เดือนเฮาก็ได้ขายอีกเนาะ
แม่นครับ
จ้ะโอ้พี่น้องค่ะขายแล้วเด้อค่ะเด้อขายแล้วขายแล้วพี่น้องคือจริงๆบอกว่าพี่น้องที่สนใจอยากได้นาสวน มาเบิงเอาได้เลย250บาทถึง300ได้เนาะพ่อว่ามื้อนั้น
แม่นครับ
จ้ะ แต่ว่าพ่อขายไปราคาเท่าไหร่คะพ่อ ที่เหมา
ที่เหมาไป
ค่ะ
ผมให้เพิ่น150บาทครับเพราะว่ามันกอน้อยมันหลายครับ
เอา 150บาทต่อกอแค่นั้น
แม่นครับ
อุ้ยพี่น้องอันนี้เขาเอิ่นว่าราคาห่างไว้นี่อีกอย่างหนึ่ง
แม่นครับ
แต่ ย่ามเว้าถือข้อขอกินก็ได้ได้เนาะแบบนี้เนาะ
แม่นครับ
<laughs> เว้าถือคอขอกินก็ได้เพิ่นว่าแม่นบ่มันความจริงเด้นี่พ่อเอาคิดจังใดพ่อเอาจังซี่
ครับผม
ค่า ค่าที่เฮาตัดสินใจนี่ว่าเฮาตั้งราคาไว้250ถึง300พ่อคิดจังใดเพิ่นซื้อ150คือขายเอา
ก็คิดว่าเพิ่นเอาไปเดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่ได้อีกครับ
ค่ะ
ต่อไปเราก็ได้ขายอีกคือเก่าล่ะครับ
คือเพิ่นบ่ได้ซื้อเทื่อละกอสองกอ
แม่นครับ
เพิ่นซื้อเว้าง่ายๆซ้ำยกสวนเนาะ
แม่นครับ
ก็เลยให้เพิ่น
แม่นครับเราก็ได้เงินเป็นก้อนนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะพี่น้องคะอันนี้เบิ่งพอสุดใจเป็นตัวอย่างเด้อ200กอคูณ150บาทเป็นเงินเท่าใดพ่อ
30,000ครับ
30,000 รับเงินสดเรียบร้อย
รับแล้วครับผม
ขายตัวเนาะพ่อเนาะ
ขายแล้วครับ เอาไว้ก็บ่ได้ใช้เลยครับ
<laughs> คือ ถ้าเฮาไว้เอาไว้นี่ถ้าเฮาอยากขาย300เนาะสมมุติเนาะ
แม่นครับ
ก็อาจจะมีคนมาซื้อ
ก็ทีละกอสองกอล่ะครับ
ถูกต้องแล้วแล้วการได้เงินเทื่อละ300เทื่อละพัน
แม่นครับ
ได้มาก็เบิดไปแม่นบ่
ครับผม
มันบ่เป็นชิ้นเป็นอันแม่นบ่พ่อ
ครับผมมันบ่ได้หยังเลยครับ
ค่ะแต่ถ้าได้30,000เฮาอยากซื้อหยังจักชิ้นหนึ่งนี่ก็ได้เลย
แม่นว่าจะไปซื้องัวจักตัวอยู่ครับ
นั่น <laughs> พี่น้องเอ้ย ได้ซาแล้วเด้อบัดตานี้ขายข่าเกษตรแดงใหญ่ได้งัวตัวหนึ่ง <laughs> ถูกต้องเลยแล้วมันปลูกใหม่ได้เนาะพ่อเนาะ
ครับนี่พวกนี้ปลูกก็กำลังแตกหน่อกำลังแทงขึ้นมาครับนี่
จ้ะ ห่วยเดี๋ยวนี้กำลังแท่งนอนี่ปลูกใหม่เนาะสัปดาห์เดียวบ่นี่หรือจักมื้อนี่
ครับผม ประมาณ10กว่ามื้อแล้วครับ
10 กว่ามื้อแล้ว เดี๋ยวนี้เดือนสิงหา
ครับผมนี่กำลังแทงขึ้นมาหลายเลยครับ
ค่ะห่วยบ่แม่นเมษานี่ก็สิได้ขายอีกบ่พ่อนี่
ประมาณหลังสงกรานต์นะครับ
แม่นเลยพี่น้องนี่ แตกหน่อขึ้นแล้วค่ะ
ครับผม
ประมาณสงกรานต์เมษาพฤษภาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ได้ขายอีก
จะขายอีก
แต่ในขณะเดียวกันถ้าเฮากอดกอแบบนี้ไว้สิเอากอละ300 300ฮอดสงกรานต์ปีหน้าอาจสิบ่ทันได้ขายเบิดก็ได้
แม่นครับ
คิดแบบนี้เลยค่ะพี่น้องคะถ้าซื้อหลายเหมาก็คิดราคาเหมาให้คือกัน
แม่นครับ
โอ้สุดยอดแฮงพี่น้องกะเอามาเว้าสู่พี่น้องฟังพอดีจริงๆสาวน้ำยืนก็มาขอซื้อข่าเหลืองน้ำพอนะคะปลูกแล้วสิขายใส
ครับผม
ขนาดข่าเหลืองก็ยังมาวนเอาน้ำกันเนาะ
<laughs> ครับ
<laughs> ขยายอีกเด้อค่ะเด้อขยายอีก
จะขยายไว้อยู่ครับ
จ้าจ้าอ้าวพี่น้องได้เบิ่งเด้อตอนนี้พี่น้องเพราะว่าพ่อเราขายแล้วนะคะที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ขายแล้วคือบอกว่าหน้าสวน250บาทถึง300บาทพี่น้องอยากได้ให้ฟ้าวมาซื้อเอาแต่ปรากฏว่าเพิ่นมาซื้อนี่คือเพิ่นมาเหมายกสวนพอแล้วให้150บาทแค่นั้นพี่น้องสุดยอดแห้งใจดีแล้วก็สุดยอดแล้วตอนนี้เหลือแค่พ่อปลูก10กว่ากอซั่น <laughs> อันผู้ใดอยากได้10กว่ากอมาวนเอาเด้อเราสิให้บ่ล่ะนี่
ครับผม
<laughs> ให้นี่สิบ่มีปลูก <laughs> สิได้ไปซื้อหมูมาปลูกอีกเด้ลงทุนจักบาทนะพ่อสวนนี่
ลงทุน 4,000 ครับ
ลงทุน 4,000 บาท
ครับผม
ได้ติดตั้งระบบน้ำหยังอยู่บ่คะ
กับใช้โซลาร์เซลล์ครับ
จ้ะอันนั้นเฮามีอยู่แล้ว
แม่นครับ
มีอยู่แล้ว
เจาะไว้ก่อนอยู่แล้วครับ
มีอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าบ่ได้ลงทุนใหม่
ครับผม ครับผม
ก็ลงทุนแต่ต้นพันธุ์
แม่นครับ
กับปุ๋ย
กับปุ๋ยก็ประมาณ1,000กว่าบาทนะครับ
1,000 กว่าบาท
ครับผม
ตีซะว่ารวมค่าแรงแล้วก็บ่เกินหมื่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สรุปบัดนี้อัน 4,000 กว่าบาทที่เริ่มต้นหรือว่าประมาณ10,000ทั้งเบิดนี่
ตีไปประมาณหมื่น
เฮาขายแล้วได้เงินเท่าใด
ตอนนี้ผมได้70,000นะครับ
ได้70,000พี่น้อง เอาตัวเนาะพ่อเนาะ
เอาละครับ
<laughs> ผู้ใดบ่เอาก็สร้างกันเนาะ เอาละพี่น้องคะคลิปนี้บ่มีหยังหลายเพียงแต่ว่าได้ยินข่าวพอดีสาวน้ำยืนมาซื้อข่าเหลืองนำพ่อได้ยินข่าวว่าเหมาถูกเหมาเบิดแล้วเด้อเพิ่นว่านะคะ กับพี่น้องคะขายอยู่ไส กันนี่ล่ะค่ะซุมื้อนี้ยูทูบเบอร์ก็หลายได้พ่อ ให้เขาเจ้ามาซอยขายเนาะ
แม่นครับ
เปิดต้อนรับพวกสาวน้ำยืนนี่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดที่สาวน้ำยืนมีโอกาสไปเยี่ยมไปยาม ผู้ใดบ่ทันได้มีโอกาสไปเยี่ยมไปยามอยากให้ไปยามก็ทักมา บ่ได้คิดค่าไปถ่ายคลิปให้ดอกพี่น้องมีแต่อยากให้พี่น้องได้ขาย ก็ซอยกันโปรโมทให้พี่น้องได้ขายได้อยู่ได้กิน โดยเฉพาะพี่น้องมาเฮ็ดอยู่กับบ้านกับเฮือนอยู่บ้านอยู่เฮือนพื้นดินเฮานี่แห่งออนซ่อนน้ำหลาย ก็จะไปออนซ่อนกับพี่น้อง คือจังมาออนซ่อน สวนข่าเกษตรแดงใหญ่พอสุดใจนี่นะคะ ทักมาได้เลย ทักไว้ใต้คลิปก็ได้ ดีต่อใจเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ค่ะ อนาคตก็บ่ทันฮู้ว่ามันเป็นจังใดแต่มื้อนั้นพ่อบอกว่า ถ้าแม่นพ่อบ่ได้ขายกอคือปีนี้
ครับผม
พ่อจะเฮ็ดจังใดนะคะ
มีแม่ค้าเขามาขอซื้อ หน่อไปขายครับ เขาจะมารับซื้อเอาหน่อไปขายครับ
จ้ะ จ้ะ บ่จักอึดเป็นบ่
แม่นครับ
จักหนอนะคะพ่อที่เพิ่นว่า
7 หน่อ20บาทครับ
7 หนอ20 บาท
แม่นครับ
ก็บ่ยากเนาะพ่อเนาะ
ก็มันก็ ต้องมีทางออกนะครับ
<laughs> แต่ตอนนี้ขอขายกอก่อนเนาะ
แม่นครับ
จ้ะเอาละพี่น้องคะกะเอาคลิปนี้มาฝากกันสั้นๆเด้อค่ะเด้อสาวน้ำยืนเอาคาไปส่งเคอรี่ก่อนค่ะ <laughs> มื้อนี้ขอบคุณพ่อเพิ่นฝากกบอัวนำพี่น้อง มีกบอัวพ่อไอเขาเอิ่นว่าต่อยอด จากสิ่งที่เฮาเฮ็ดเนาะ
ครับผม แม่นครับ
จากการเลี้ยงกบ
ครับผม
ขายกบกิโล
ครับผม
เฮาก็มาแปรรูป
ครับ
เป็นกบอัว กบกิโลหนึ่งมีจักโตพ่อ
ไซส์นี่ก็ประมาณ12 13ตัวครับ
12 13 โต
ครับผม
เฮาจังได้เงินจักบาทคะ ถ้าขายกิโล
ถ้าขายกิโลก็120บาทครับ
120 บาท
ครับผม
ปัจจุบันนี้เฮามาแปรรูป
ครับผม
จะตกอยู่จักโตคะ ที่ขาย100
ถ้าเราแปรรูปเป็นกบอัวเราก็จะได้เงิน200นะครับ
อ๋อจากกบกิโลหนึ่ง
ครับผม
เฮามาแปรรูปเฮาจะได้ประมาณ200เขาก็จะเพิ่มมูลค่าขึ้น
ครับผม แม่นครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคลิป พ่อเพิ่น ซีลนี่เนาะเขาเอิ้น
ครับผม
บรรจุเนาะ
ครับผม
บรรจุกบอัวนะคะสาวน้ำยืนจะเอาไว้ต่อคลิปนี้เด้อค่ะเด้อพี่น้องเบิงแล้วก็สนใจอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของพ่อเพิ่นคือเขาบอกว่าเฮาต้องก้าวไปสู่ยุคของการมีผลิตภัณฑ์มีแบรนด์เป็นของเจ้าของ
ครับผม
คือนอกจากเฮ็ดหยังก็ตาม นอกจากขายผลผลิตลางเทื่อผลผลิตราคาตกต่ำเนาะ
ครับผม
แต่ว่าผลิตภัณฑ์เขาจะบ่ทันตกต่ำนะ เขาจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอยู่เนาะ
แม่นครับ ครับผม
จ้ะเดี๋ยวพี่น้องเบิ่งคลิปกบอัวต่อจากหมองนี้นะคะ นี่ก็ขอบคุณ พ่อสุดใจหลายๆค่ะพ่อคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ